สวัสดีครับ มื้อนี้ครับอยู่กับผมสแต็กเกิร์ลเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาเก็บผักอยู่สวนครับ ว่าสิมาเก็บไอ้บักเขือเทศไปตำกับบักหุ่งนะครับผม นี่บักเขือเทศ โอ้ย บ่มีหมามาเยี่ยวดอกติเนาะ นี่ครับ เก็บเอาบักเขือเทศก่อนพี่น้อง อันนี้ใส่แบบบ่ต้องฝานเลย นี่ครับพี่น้อง ปลูกเอง ปลูกง่ายๆ ครับพี่น้อง ปลูกถิ่มไว้เลย นี่ครับพี่น้อง อ้าว ใส่ไสวะ ใส่กะต่าบ่ เพิ่นขายกันครับ 10 บาทได้บ่หลายเด้พี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ของเป็นราคาครับ อิหยังก็เป็นราคา ช่วงนี้ก็หน่วยใหญ่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแยม เอาไปเฮ็ดซอส หน่วยน้อยใส่ตำบักหุ่ง แซ่บๆ ตั๊ว พี้ครับพี่น้อง โอ้ หลายแฮง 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 บ่มีผู้กินครับ ปลูกไว้ซื่อๆ ปลูกพอติดไว้แล้วก็บ่มีไผกินครับพี่น้อง เพราะถ้ามันเป็นอิหยังก็ได้ เหนียวแท้วะ เก็บมือเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาผู้เดียวมื้อนี้ เบิ่งบักเขือฝั่งนี้ โอ้ บักเขือหล่นพี่น้องเอ้ย นี่ เก็บเอาไปกินกับป่นบ่ บักเขือ ไปกินกับป่นก่อนพี่น้อง คืนบ่น้อนี่ นี่ครับ เอาบ่หลายดอกพี่น้อง เบิดจั่งมาเอาใหม่ มันสิบ่สด เก็บไปหลายๆ อิหยังน้อทางพุ้น เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้นะครับ ไปเก็บบักเขือต่อก่อนนะครับผม มึงเนี่ย มีอีกเด้อทางพี้ก็ได้ พี้ บักเขือเคีย เอ้า เดี๋ยวพี่พอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ